รถวินิจฉัยและรักษาโรคหลอดเลือดสมองเคลื่อนที่หรือ Mobile Stroke Unit นั้น เป็นรูปแบบของการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแบบใหม่ ที่สามารถเคลื่อนที่ไปหาผู้ป่วยที่สงสัยอาการของโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างทันท่วงที ณ จุดเกิดเหตุ โดยที่สามารถให้การวินิจฉัยและรักษาไปพร้อมกัน ปัจจุบันการให้ยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำในผู้ป่วยที่มีอาการของสมองขาดเลือด สามารถลดความพิการของผู้ป่วยได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่มีผู้ป่วยบางรายอาจจะมีข้อจำกัดในการเข้ารับบริการในโรงพยาบาล Mobile Stroke Unit สามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว มีประโยชน์ในการลดระยะเวลาการมาโรงพยาบาลหรือ Onset to Door ของผู้ป่วย นอกจากนี้ Mobile Stroke Unit ยังมีความสามารถและประโยชน์ในการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดสมองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งบนตัวรถ ทำให้ทราบถึงพยาธิสภาพของโรคอย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น Mobile Stroke Unit มีประโยชน์ในการให้การรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองด้วยยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำ ด้วยทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญสำหรับผู้ป่วยที่มีข้อบ่งชี้และไม่มีข้อห้ามในการให้ยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการของโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือด Mobile Stroke Unit สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลรักษาโรคหลอดเลือดสมองได้เพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดนี้จึงสรุปได้ว่ารถวินิจฉัยและรักษาโรคหลอดเลือดสมองเคลื่อนที่หรือ Mobile Stroke Unit นั้น เพิ่มขีดความสามารถในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองได้มากขึ้น ด้วยทีมแพทย์พยาบาลผู้เชี่ยวชาญในการให้การดูแลรักษาผู้ป่วยที่สงสัยอาการของโรคหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่ไม่สามารถเข้าสู่ระบบโรงพยาบาลได้แบบปกติ ทำให้สามารถดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้มากขึ้นและครอบคลุมยิ่งขึ้น